สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนพิตำดำเนินงานโครงการกิจกรรมตามแผนการปฏิบัติราชการและแผนการใช้จ่ายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โครงการประชุมส่งเสริมการบูรณาการกลไกการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนระดับอำเภอ
ค่ะ ในเรื่องของการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นนโยบายของรัฐบาล ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ พัฒนา คนทุกช่วงวัย แล้วก็แก้ไขปัญหาความยากจน ซึ่งใช้ข้อมูลจากระบบการพัฒนาคนแบบชี้เป้าหรือระบบ ที พี แมป ซึ่งเราทำมาตั้งแต่ปีหกสาม จนถึงปีหกแปดนะคะและปีหกเก้าก็ขับเคลื่อนเหมือนเดิม ในปีที่ผ่านมาค่ะตัวระบบข้อมูลนะ ออกมาเรียบร้อยแล้วในปีหกเก้านะคะระบบข้อมูลยังไม่เรียบร้อย ซึ่งระบบข้อมูลในระบบของการพัฒนาแบบการพัฒนาคนแบบชี้เป้าหรือระบบ ที พี แมป นี้จะทำให้ข้อมูลในเน็ตแพ็ค คือส่วนกลางทั้งหมด
เอ่อน้องปลานะคะจากเทศบาลตำบลนาใหญ่นะคะพอดี ดูจากภูมิทัศน์แล้วก็ชื่นชมแล้วก็ทางเทศบาลเนี่ยก็ดำเนินการสร้างบ้านให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการเนี่ยเยอะแต่ว่าเห็นบอกว่าถ้าสมมติเรามีผู้สูงอายุเยอะแต่ว่าไม่แน่ใจคะว่า ใช้หลักเกณฑ์อะไรคะในการคัดเลือก เอ่อผู้ยากจนอะไรแบบนี้ค่ะที่จะสร้างบ้าน
การตัวขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน เราก็จะมีตัวเลือกเป้าหมาย ที่ระบบที่ระบบเน็ตแท็กเป็นคนทำให้เราอยู่ใน มิตินี้แต่เมื่อทีมพี่เลี้ยงกับชุดตำบลลงพื้นที่อาจจะไปเจอ ไม่มีไปเจอคนคนนั้นคนนั้นไม่มีชื่อในนี้เราก็ได้ ทีนี้เราถามว่าหลักเกณฑ์ก็คือความรู้สึก ว่าเราไปเจอเขาแล้วเนี่ยคือเขาลำบากจริงๆเราพูดไปคุยไปอะไรแล้วก็คือคือใช่คนนี้แหละ ช่วยได้ กรมการพัฒนาชุมชนนะคะได้อนุมัติงบประมาณ มาให้จัดเวที หนึ่งวัน เริ่มตั้งแต่แปดทุ่มถึงสี่ทุ่มค่ะขณะในเวลาสิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ นะคะในการนี้มาพบกันนี้กรมการพัฒนาชุมชนจะสร้างงบประมาณมาให้เรามาพบกันในอาหารว่างข้าวเที่ยง นะคะในอาหารว่างกินข้าวเที่ยง พบกันวันเต็มๆเพราะวันหลังถ้านโยบายเขาไม่ชัดเจนมาดีก็ต้องเชิญเรามาพบกันนี้ ขอบคุณมากค่ะสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแค่นี้นะคะที่ทุกคนจะเข้ามา